สวัสดีครับ ผม Jeng Loveyou นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนจานเบรกหน้านะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหน้าให้กับเจ้า lambretta X300 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นขั้นตอนและวิธีการถอดและประกอบนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมก็จะทำการคลายน็อตจานเบรกนะครับ แต่ยังไม่ต้องถอดออกนะครับ ต่อด้วยถอดน็อตเพลาล้อนะครับ แล้วก็ทำการถอดน็อตล้อนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตที่ยึดล้อกับดุมจานดิสเบรกนะครับ ทีนี้นะครับ ใต้ดุมเพลาล้อนะครับ จะมีน็อตอยู่นะครับ ซึ่งเป็นน็อตที่ใช้หกเหลี่ยมในการขันออกนะครับ ให้เราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการถอดจานดิสเบรกออกแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ดึงน็อตเพลาล้อออกมาได้เลย แล้วต่อด้วยค่อยๆขยับจานเบรกนะครับ ให้ออกจากตัวปั๊มเบรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ขยับล้อนะครับ ขยับล้อแล้วก็ขยับจานเพื่อให้มีช่องว่างในการเอาจานเบรกเนี่ยออกมานะครับ พอเราได้จานเบรกออกมาแล้วนะครับ ก็ทำการถอดน็อตที่ยึดจานเบรกออกได้เลยนะครับ ที่เราคลายน็อตไว้ตอนแรกนะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกในการถอดในขั้นตอนนี้นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
พอดีผมมีตาชั่งอยู่นะครับ
เดี๋ยววิธีการนะครับ
ผมก็เลยนำจานเบรกนะครับ อันเดิมของติดรถ
ที่1 กิโลครับ1กิโลกว่า
กับ ไอ้อันใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ
แกะ ตัวนี้ที่ผมจะใส่
มาชั่งน้ำหนักเล่นๆเฉยๆนะครับ
ครับ 1.99 กิโลนะครับ
นำจานเบรกอันใหม่นะครับ มาประกอบเข้ากับดุมของมันนะครับ ก็คือขันน็อต เราเอาแค่ให้ตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขันซ้ำอีกทีก็คือตอนประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดี ผม จะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับ ให้เราถอด จุกนะครับ จุก ปิดน็อตยึดผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ขันน็อต ยึดผ้าเบรกเนี่ยนะครับ ขันออกนะครับมันจะมี2ตัวนะครับคลายน็อตออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ การถอดผ้าเบรก หรือการใส่ผ้าเบรกเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดปั๊มเบรกนะครับออกมาก็ได้นะครับ แต่ที่ผมถอดออกมาเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ ถ่ายให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้ชัดกว่านะครับ การถอดน็อตล็อกผ้าเบรกเนี่ย ให้สังเกตที่มือขวาผมนะครับ ผมจะใช้นิ้วกดขยับขยับผ้าเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขยับ น็อตล็อกผ้าเบรกออกมานะครับ พอน็อตล็อกผ้าเบรกออกมานี้นะครับ เราก็สามารถดึงผ้าเบรกนะครับออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้การใส่ผ้าเบรกนะครับเราก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ พอใส่กลับเข้าไปเสร็จก็ ให้ใส่น็อต ล็อกผ้าเบรกนะครับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรากดที่ ผ้าเบรกนะครับขยับขยับ ให้รูมันตรงกับรูน็อตนะครับเพราะว่าด้านหลังผ้าเบรกมันจะมีรูน็อตอยู่ นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ใส่ปั๊มเบรก กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ขัน น็อตยึดผ้าเบรกนะครับให้แน่นนะครับทั้งสองตัวนะครับ พอขันเสร็จ นะครับ ก็ใส่จุกปิดกลับเข้าไปนะครับ
การกินอาหารที่มีไว้ถวายท่านนางพญาถือเป็นเรื่องที่อภัยทน แต่นี่ก็คือเจ้าหายากด้วยอย่างนั้นเลย เราฉันแค่ได้ยินมาจากซาซาเท่านั้นซาซา ขอฟังเรื่องของหายากอย่างละเอียดทีสิ
ได้สิ
ครับต่อไปก็คือจะเป็นการประกอบจานดิสเบรกกับดุมเบรกเนี่ยนะครับ เข้ากับล้อแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอาจานเบรกเข้าไปนะครับ ให้เราทำการอ้า ผ้าเบรกนะครับ หรือถ่างผ้าเบรกเนี่ย ถ่างผ้าเบรกให้มันกว้างที่สุดก่อน นะครับ แล้วเวลาประกอบนะครับ ก็ให้เรานะครับ นำจานนะครับ ให้มันเข้าร่องระหว่างผ้าเบรกก่อน นะครับ พอเข้าร่องระหว่างผ้าเบรกเสร็จปุ๊บ เราก็ขยับดุมล้อ ให้ดุมจานเบรกเนี่ยนะครับ ให้เข้ากับล้ออีกทีหนึ่ง นะครับ พอดุมจานเบรกกับล้อนะครับ มันเข้าตรงล็อกกันแล้วก็ขยับล้อเนี่ยนะครับ ให้มันตรงกับรูเพลาล้อนะครับ พอตรงกับรูเพลาล้อแล้วก็ กดเพลาล้อเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อด้วยขันน็อตยึด ล้อ กับดุมจานเบรกนะครับ ก็คือขันให้แน่นได้เลยนะครับ ทำการขันน็อตจานเบรกให้แน่นนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่า เราจะมาขันทีหลัง สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ ขันน็อตเพลาล้อนะครับ พอขันน็อตเพลาล้อเสร็จ ก็ ขันน็อตใต้เพลาล้อนะครับ พอเสร็จ2ตัวนี้ก็คือ เสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็ รบกวนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไป หรือคลิปหน้าอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ